มึงไอต่อนั้นมันตัวกูไม่ใช่เหรอ
ไหน
ตัวที่มึงเป็นน่ะ
อะไร
แล้ว <laughs>
กูไม่ได้ดู
แล้วกูใช้ตัวอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็ตัวมึงไง
ไม่ใช่ละเหมือนกันได้เหรอ
ใช่เหมือนได้
เอาเหรอ เดี๋ยวเตยก็จำผิดหรอก เฮ้ยแล้วเออเรามาแกล้งให้เตยจำผิดนะมันได้ตาม คนผิด
นามิมึงไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
รีบเหรอ
อะไรอ่ะ ดู quest กันแล้วเหรอ
ดูแล้ว
ไป มี quest อะไรมั่งวะ โอเคเหลือทารุพี
นามิอยู่รถเหรอ
ใช่
พวกมึงเหมือนกันจนกูแยกไม่ออกแล้วตอนเนี้ย หน่วยตั้งกล้องตรงไหนไปบ้างแล้ว
กูตั้งไว้ตรงข้างในอ่ะ ตามกูมาเลยตามกูมาเลย
เขาทำอะไรของเขา ข้างในตั้งแล้วเหรอ
ตั้งแล้วนามิบอก
เออตั้งข้างนอกไง ไม่เห็นเนาะ
อ่ะ
ตรงหน้าห้องอ่ะเราจะตั้งหันหน้ากันทำไมเนี่ย
เห็นแล้ว
เราจะ ตั้งอย่างนี้เหรอ
เออว่ะ
ก็อย่างนี้
ฮะ
มันก็เข้าทางเดียวกันนี่ว่ะ
เออเราจะตั้งกล้องหากันทำไม
ก็เราจะได้เห็น หลายๆมุม
ไม่ได้
ไปย้ายก็ได้ว่าแม่ง
Okay.
มุมกู ดีกว่าว่ะเฮ้ย ผีเดินผ่าน motion แล้ว ต้องติดหน้าห้องอีกอันหนึ่งไปอีต่อ อันนี้มึงใครเนี่ย
คุยต่อ
กูอี
เหี้ยเหี้ยอะไร
อะไร กูอีต่อ แล้วอีต่อก็ตอบกูนามิล่ะหรือมึง แล้วกูเป็นใครเนี่ย
มึงเตย
โอ้ย
เตยไปตั้งฝั่งนู้นตามกูมา
ตกลงมึงอีต่อหรือมึงนามิ
กูอีต่อ
เมื่อ
หา fingerprint ด้วย
นี่นี่ตั้งฝั่งนี้
เดโรธีจอห์นสัน show yourself
F Q F เท่าไหร่สี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหลอกมันหลอก
ไหนไหนหน้ามันอ่ะ
มันอยู่ข้างหูแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
เอ้าไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
อยู่ข้างประตู ดูรูปนี้ได้ไหม
มึงถ่ายทันเนาะ
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ถ่ายทัน เดโรธีจอห์นสัน where are you fucking ghost
เฮ้ยมันเล่นประตูว่ะ
กูเปิด เฮ้ยมึงมันไม่ได้เล่นแค่ประตู
อะไร
มันเล่นลิ้นชัก
มันเล่นลิ้นชัก ไหน เออว่ะมันเล่นลิ้นชัก
โดโรธีจอห์นสัน
<laughs>
Show yourself
เตยเรามาแอบนี่แล้ว
ไปไหนไปไหน
เนี่ยห้องเนี้ย
มึงลองมาคุยดิกูว่ากูคุยมันไม่ได้ยินอีกเลยวะ
มันได้ยิน
หรือกูต้องไปแก้ตั้งค่าให้ล่า
เฮ้ยมันล่าโน้เข้ามา
อ้าว เข้าหาอะไรกูออกมาข้างนอกแล้ว
อยู่ในห้องน้ำ
เดี๋ยวกูเอากล้องไปติดไว้ด้วยดีกว่าห้องที่เพื่อนแอบอะอยากเห็น reaction ตอนแอบ
มันเลิกล่าอย่างวะ
In the toilet.
ดูอีต่อดิโคตรท้าทายอะเรียกผีด้วยอะยังล่าอยู่ หยุดเล่า
ก็เตยมันอยู่ห้องน้ำหน้าบ้านไง
<laughs>
โหมึงอยู่นี่เหรอ
เออ
มันมีอะไรนะมึง ไม่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ lighting ก็ไม่ light เหรอ หมายทวิน
แล้วมาคุยอะ
เขียนแล้ว Live to Die
ตัวหนูตัวมาติดออได
นะ
เฮ้ยไหนไหน เฮ้ยล่านี่หว่า
ลา
ไหนไหนไหน
บายทวิต
ไมทวินห้องไหนห้องไหนห้องไหนไมทวิน
เข้ามา มาเลย เข้ามา
ตรงมาตรงมา
ปิดเลยนะ
อยู่ในห้องน้ำ
กูอีกแล้ว
Bathroom bathroom มึงบอกดิ
I'm live in the bathroom.
อยู่ในห้องเลี้ยงเด็ก ห้องหน้าบ้านน่ะเดินตรงไปเลยเลยห้องน้ำไป
Bathroom bathroom
In the toilet, bitch.
No, I'm not here. อุ๊ย ตกใจ แล้วว่าผีเปิดประตูอีเวน
ไอสัตว์ตลกว่ะ
ตลกหน่วยอ่ะยังมีหน้าไหนไหนไหนล่าไอ้เหี้ย
มึงร้อง Baby Shark Baby Shark
Hello girl.
Baby shark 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 shark
Baby shark shark ดืดดืด baby shark
อยู่นี่
ดืดดืดดืดป้าป้า shark
Fuck you boy ชื่ออะไรนะ
ตกลง girl boy ไม่รู้โดโรธี
ไม่รู้
Dorothy Mansion
มึงถามมันดิ
ต้องตอบ
Yes
What's your name?
เหี้ยเหี้ยเลยหัน
มันตอบว่าอะไร
หัน
ได้ยินว่า yes อะ
เยอะ ไอ้สัตว์ตั้งแต่เมื่อกี้แหละไหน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 ที่อะไรล่ะล่ะ
แล้วรอดกันด้วยมึงกับกูเนี่ย
ไมทวิน เมื่อ
เลิกนะ in bathroom เนี่ยเลิกนะขอร้องนะ